จากประเด็นร้อนๆมาดูประเด็นเย็นๆกันบ้างนะครับแต่ว่า
ค่ะ
ยังเย็นอยู่อีกเหรอคะ
ถือว่า เย็นฮะที่อาเซอร์ไบจานนะฮะไม่ใช่บ้านเรานะครับอาเซอร์ไบจานตอนนี้ก็ถูกสภาพอากาศที่หนาวจัดนั้นปกคลุมนะครับทำให้ถนนหลายสายเนี่ยมีทั้งน้ำมีทั้งน้ำแข็งปกคลุมจนถนนเนี่ยลื่นแล้วก็ทำให้การสัญจรเดินทางได้ยากลำบากนะครับ นี่คือสภาพของถนนที่กรุงบากูเมืองหลวงของประเทศอาเซอร์ไบจานคุณ
นึกว่าลานไอซ์สเก็ตคุณแล้วน้ำแข็งนั่นเกาะอยู่ที่รถใช่ไหม
ว่า รถเอ๊ะจะถอยฉันจะถอยหรือฉันจะไปหน้าหรือฉันจะไปไหนอย่างไรโอ้โหอันตรายมาก
โอ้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 ลื่นลื่นลื่น อันนี้คือเขาไม่ได้ขับเร็วนะบอกก่อนเขาลื่น
คือเขาลื่นเขาไม่สามารถบังคับรถได้นะครับเพราะว่าถนนที่เมืองหลวงแห่งนี้ปกคลุมไปด้วยน้ำแข็งหลังสภาพอากาศในพื้นที่หนาวเย็นจัดส่งผลให้รถยนต์ที่สัญจรไปมาโอ้
โอ้ดิฉันหวาดเสียวแทนผู้โดยสารที่อยู่ในรถ
โอ้จอดไหมจอดไหม
คือทุกคนเปิดไฟฉุกเฉินหมดนะคะ
นะครับก็ไม่รู้จะขับไปในทิศทางไหนคุณบังคับไม่ได้จะเลี้ยวฉันก็เลี้ยวขวาไม่ได้จะตรงไปก็เอ๊ะจะเบรกทันหรือเปล่านะครับรถยนต์หลายคันลื่นไถลจนเกือบจะเกิดอุบัติเหตุคนก็ลื่นตามกันไปด้วยนะครับเป็นภาพบริเวณสี่แยกที่มีประชาชนเห็นเหตุการณ์รถยนต์หลายคันบังคับรถไม่ได้จึงถ่ายภาพเอาไว้นะครับแล้วก็รถหลายคันเนี่ยเบรกเกือบไม่อยู่ขณะที่ต้องการที่จะตรงมันก็เลี้ยวขวาต้องการจะเลี้ยวขวาก็เลี้ยวซ้ายนะฮะ
คือมันลื่นอ่ะเนาะแบบนี้ต้องเจาะใช้เหล็กเจาะติดไว้ที่ล้อรถเอาไว้เจาะน้ำแข็ง
แล้วก็ โอ้ มันต้องเป็นล้อเฉพาะงานที่ขับเคลื่อนบนน้ำแข็งนะครับเขาบอกว่าบางคันเนี่ยมันจะขับขึ้นทางลาดก็ต้องเหยียบเบรกแบบล้อฟรีเลยอ่ะคุณ
ไว้เกาะพื้น โอ้โห คุณขับขึ้นทางลาดดิฉันว่าหมดสิทธิ์จริงๆนะเพราะว่าไอตอนขึ้นนะไม่เท่าไหร่แต่ถ้าขึ้นได้ไม่สุดแล้วไหลลงมาเนี่ยอันตราย
นะ นะครับ ไหลลงอีกนี่คุณดูล้อ
โอ้โอ้
สังเกตล้อ
จะชนไหม
คุณสังเกตล้อว่าล้อไม่ได้หมุนนะจ๊ะ
ค่ะ
ล้อไม่ได้หมุนแสดงว่าคนขับเนี่ยเขาพยายามเหยียบเบรกอยู่และที่รถมันไหลไปได้เพราะว่ากำลังเหยียบเบรกแล้วล้อมันถลายไปเอง
ล้อฟรี
อา
ล้อฟรีแบบนี้
คุณคันนี้น่ากลัวมาก
ดู นะครับโอ้
โอ้ยหวัดเสียวแทนจริงๆคนที่เดินสัญจรผ่านไปผ่านมาจริงๆต้องหารองเท้าที่แบบว่า
ย หวัดเสียวแทน
เหมือนรองเท้าฟุตบอลที่เขา
มีหนามหนามเนาะ
หนามเกาะสนามหญ้านี่คงต้องเป็นหนามเหล็กเกาะน้ำแข็งกันไม่งั้นมี
ค่ะ
ครับ
อุบัติเหตุ
เขาบอกอาเซอร์ไบจานไม่ค่อยเจอเหตุการณ์แบบนี้นะ
หัวร้างข้างแตกกันแน่ๆ
ค่ะ
พอมาเจอก็รับกันไม่